น้องอชิไม่พลาดพาทายาทพีท ทองเจือ ร่วมเฟรมวันครบรอบแต่งงาน โบชญาดา ต้องบอกว่าล่าสุด น้องอชินั้นก็ไม่พลาดพา มิยาทายาทพีท ทองเจือ เซรันความยินดีวันครบรอบแต่งงาน แม่โบชญาดา เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่มีคำใบ้ลูกดาราคบกัน ก็มีบรรดาชาวเน็ตขาเผือกเข้ามาเดากันอย่างมากมายว่าเป็นใคร และงานนี้ลูกดาราที่โดนโยงซุ่มคบกันก็คือ น้องอชิลูกชายฟลุคเกริกพล และน้องมิยาลูกสาว พีท ทองเจือ ก่อนที่มิยาเปิดปากเฉลยแล้วว่าเธอนั้นกับน้องอชิเป็นคนคุยกันสนิทกัน และในเวลาต่อมา น้องอชิน้องมิยาสองทายาทตระกูลดังอวดโมเมนต์หวานในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ น้องนูทันทคาตปีแรก โดยมิยานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า My Valentine's ก่อนที่น้องอชิจะเข้ามาคอมเมนต์ว่า My POV และล่าสุด น้องอชินั้นก็ไม่พลาดพา มิยาทายาทพีท ทองเจือ เซรันความยินดีวันครบรอบแต่งงาน แม่โบชญาดา โดยงานนี้แม่โบชญาดา ก็ได้เผยภาพร่วมเฟรมครอบครัว และได้ระบุข้อความว่า Happy Wedding Anniversary to us ขอบคุณพี่แบงค์ที่ทำทุกวันให้เป็นวันพิเศษ และคอยดูแลโบกับอชิอย่างดี พี่แบงค์แอบสั่งดอกไม้มาเซอร์ไพรส์สำเร็จทุกครั้งปีนี้ซื้อให้ล่วงหน้าแอบเอามาวางไว้หัวเตียงก่อนนอน และยังใจดีพามาทานร้านโปรดตั้งแต่สมัยเรียนที่ลอนดอน ขอให้เรามีวันดีๆ ร่วมกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณลูกรักทั้งสองที่มาร่วมสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ทำให้แม่โบมีความสุขอบอุ่นที่สุดค่ะ